สวัสดีค่ะอาจารย์ คือวันนี้พวกหนูก็ทั้งสามคนเรียนอิงก็เลยต้องรีบไปก่อน
เรียนอิง
ก็ไม่ตอนนี้ทำอารมณ์ยังไม่ค่อยได้
พี่บีมไม่พูดอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกก็คือว่า รักอาจารย์นะคะ ดูแลตัวเองด้วย คือเราจะ
โอ้ไปอัดที่มอ
ไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้ว อาจารย์ก็คงไม่ได้ดูแลแล้ว ค่ะ ก็ขอให้อาจารย์โชคดีค่ะ
สวดมนต์อีดอก
อาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อาจารย์ไปแล้วก็คิดถึงอาจารย์นะ <laughs> คือจะจำคำสั่งของอาจารย์ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะตั้งใจเรียน วันรับปริญญาหนูอาจารย์ต้องมานะคะค่ะบ๊ายบายค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์จำหนูได้ใช่ไหมหน้าใหญ่ๆนี่แหละ คือหนูจะรีบไปเรียน หนูจะจำคำที่อาจารย์บอกไว้ แล้วจะตั้งใจเรียนหลังจากนี้ไปคิดถึงอาจารย์นะคะรักอาจารย์มากบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอให้อาจารย์มีความสุขและเรียนจบไวๆกลับมาสอนพวกผมเหมือนเดิมนะครับ โอเคป่ะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาจารย์ ก็อาจารย์ก็ไปเรียนต่อ ก็ขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ แล้ววันรับปริญญาหนูก็อย่าลืมมารับปริญญาด้วยนะคะ คิดถึงอาจารย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
แต่แลน <laughs> อาจารย์พูดไปแล้วอยากจะร้องไห้อ่ะอาจารย์ดูแลตัวเองด้วยนะ คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บรักอาจารย์นะ บ๊ายบาย
ไปหาที่บ้านนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ไปจีนแล้วอย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ หนูรู้ว่าอาจารย์ตั้งใจแล้วก็รักพวกหนูค่ะ อาจารย์อย่าลืมเอาหนุ่มจีนมาให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าหนูรักอาจารย์นะรักมากเลยที่สุดอ่ะ
ทำซีนอารมณ์ไม่ทันอ่ะ ของฝากค่ะอาจารย์ แล้วเดี๋ยวหนูบินไปหานะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
อาจารย์ อย่าลืมกระเป๋าหนูนะรองเท้าด้วยนะกุชชี่แบรนด์เนมอ่ะก๊อปมาเกรดเออ่ะ แล้วไงก็อาจารย์ก็เล่นเอ็มบ่อยๆนะ จะได้เจอหนูแล้วเปิดกล้องโชว์กันเนาะบ๊ายบาย
อาจารย์คะกระเป๋าหลุยเหมยลี่นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ หนูผู้ประกวดหมายเลข1นะคะ ก็ช่วยให้อาจารย์โหวตด้วยนะคะ ขอให้อาจารย์เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ รักอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ อาจารย์ไปแล้วก็ตั้งใจเรียนดูแลตัวเองด้วยนะคะ พวกหนูก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกัน ไม่มีอะไรให้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
โหลดกล้องโหลดนิดนึง
อุ้ยไม่เจอ
สวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์อยู่ปักกิ่งแล้วใช่ปะ อาจารย์ดูแลตัวเองด้วยนะ คิดถึงรักนะบ๊ายบาย
วิวค่ะขอเชิญค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรจะพูดขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
ยำเร็ว
สวัสดีค่ะอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย
มา
สวัสดีค่ะอาจารย์หนูชื่อฟ้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาจารย์อยู่ที่นั่นก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
นี่ค่ะอาจารย์คือหนูก็ขอให้อาจารย์เรียนเก่งๆแล้วกันนะคะบ๊ายบาย อาจารย์คะอยู่เมืองไทยหนูจะตั้งใจเรียนแล้วเจอกันค่ะ
นี่ค่ะอาจารย์พวกเรา KPM อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกไปตั้งมาตอนไหน โมค่ะอาจารย์โอเค ก็พวกเราก็ไม่มีอะไรจะพูดนะก็พวกเราก็รักอาจารย์มากๆค่ะ ค่ะก็เกรด 4ได้ไหมคะอาจารย์ A ไปจีนเดี๋ยวไว้หนูไป เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปเที่ยวหาที่ปักกิ่งนะอาจารย์ ไปค่ะอาจารย์ คนอื่นเยอะ เขิน
สวัสดีค่ะอาจารย์พวกเราคาร์โบเรนเจอร์ อาจารย์ไปแล้วอย่าลืมคิดถึงพวกหนูให้มากๆนะคะ
ใช่
ค่ะคิดถึงอาจารย์นะคะ
อาจารย์ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวหนูจะลากอีไวมาเรียน ให้ไปจีนพร้อมกันเดี๋ยวพวกหนูไปจีน
สัญญาค่ะหนูสัญญาว่าจะมาเรียนทุกวันเลยค่ะแต่สายแล้วค่ะ
มาสายค่ะ
แต่พวกเรามาหมดเลยเร็ว
เร็วพวกเรามาให้หมดเลย
ก็ต้องอยู่หน้านะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ1 2 3เรารักอาจารย์เป็น1 2 3
เดี๋ยว
อย่าบัว
เอาเลยอีกคนค่ะ ไม่
1 2 3
เรารักอาจารย์เพนค่ะ บ้านกลับบ้าน
กดหยุดเลยปะ